การตื่นเช้ามันมีข้อดีซ่อนอยู่เยอะเลยนะครับ1นะฮะ โลกทั้งใบเนี่ยเป็นของเราเลย ในเวลาชั่วคราวในช่วงแบบ การตื่นนอนนะครับ คุณผู้ฟังลองนึกถึงภาพตามนะครับว่าช่วงเช้ามืดหรือเช้าตรู่เนี่ย โทรศัพท์เนี่ยยังไม่ดัง LINE ก็ยังไม่เด้งนะครับอีเมลก็ยังไม่เข้ามันเป็นช่วงเวลาทองนะฮะของความเงียบสงบครับ เราจะมีสมาธิ เต็มที่เลยนะฮะ ในการทำอะไรก็ตามแต่ที่เราอยากทำนะตอนเช้าไม่ว่าจะเป็นการวางแผนงานอ่านหนังสือนั่งสมาธินะครับหรือแม้แต่กระทั่งการ แค่นั่งจิบกาแฟเบาๆแล้วก็มองออกไป นอกหน้าต่างเฉยๆผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยได้อยู่กับตัวเองจริงๆนะ ไอ้ความสงบนี่แหละนะครับที่มันช่วยชาร์จพลังนะฮะแล้วก็เหมือนเป็นการวอร์มสมองของเราเนี่ยให้ปลอดโปร่ง พร้อมที่จะรับมือกับเรื่องต่างๆที่จะเข้ามาในระหว่างวัน